ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาล่าเจ้าทะเลโบราณที่โลก 3 เพื่อตามหาดาบใหม่ที่มีชื่อว่า Draken Fang คือบอกเลยนะปัจจุบันนี้น่าจะเป็นดาบที่โกงที่สุดแล้วหรือเปล่าในการ PVP และทุกคนคิดว่าพี่จะได้หรือเปล่า ก่อนที่ทุกคนจะไปดูทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พี่กันด้วยนะครับ โหคนดูเซิร์ฟนี้เจอปลาหมึกเฉย ไม่เป็นไรนะครับเราตีเอาน้ำดำนะ เพราะว่าเราได้เกือบทุกอันเลยป่ะเนี่ยไอ้พวกเนี่ยครับของ drop จากมันเนี่ย ได้ครบเกือบทุกอันแล้วนะครับโอ้โห เหลือแต่น้ำหมึกน้ำหมึกเอาไว้ craft ของดีนะครับ โอ้แต่ได้1 gem แต่ว่า gem มัน drop โคตรน้อยนะ <laughs> แต่พี่ชอบ skill ก็บอก <laughs> ดูดิ โอ้โห damage ก็ทำได้ดีแรงนะครับ damage cooldown เร็ว มีข้อดี แต่ข้อเสียก็เยอะอยู่นะ <laughs> มันตัวใหญ่เกินนะ ตุ่มตุ่มตุ่ม น้ำดำจงมาน้ำดำจงมาน้ำดำไม่ออกเหรอโอ้โห <laughs> คุณดูน้ำดำไม่ออกอ่ะ โอ้คนดูโหคนดูแล้วเซิร์ฟนี้ก็เจอที่เรียบร้อยเลยนะไอ้มังกรโอ้ยคุณดูขอให้ drop ขอให้ drop ดาบขอให้ drop ดาบโคตรอยากได้ดาบเลยนะครับตอนเนี้ยคือตอนนี้พี่เปลี่ยนเป็นผลรอกับ ดาบไอ้ผลโอเปนะครับท่านผู้ชมดาบรอผลโอเปดิผลรออะไรวะ โอ้โหคุณดูคือแบบ พี่ว่ามันน่าจะตีง่ายกว่าพี่เลยมาเปลี่ยนใช้อันนี้นะเซตนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า skill ดาบมันใช้คู่กับผลโคตรดีเลยนะคือตอนนี้มันใกล้จะตายแล้วนะคุณดู <gasps> อุ้ยขอให้ drop ขอให้ drop โอ้โหคุณดูแต่มันเป็นหน่วงๆไงไม่รู้ครับท่านผู้ชมมันน่าจะเกี่ยวเพราะเซิร์ฟนะตอนที่พี่เล่นนะมันรู้สึกหน่วงๆอะครับนี่เนี่ยโอ้โห damage เป็นแสนเป็น2-3 แสนเลยนะอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอขอขอโอ้โหนี่คือรีบตีนะครับท่านผู้ชมกลัวแบบมันไม่ได้ damage หรืออะไรสักอย่างนี่แหละรีบตีโอ้โหคุณดูได้17มานีโคตรเกลือ โอ้คนดูตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Abyssal Tyrant นะครับคนดูแต่ไม่ใช่ตัวคาบดาบนะแต่ก็ดีนะเผื่อแบบ <laughs> มัน drop ไอ้อันนั้นนะครับท่านผู้ชม drop เกาะนะแต่ตอนนี้คือแบบแอร์ก่อนโอ้โหมันไม่แอร์กลัวตายครับคนดูมันอยู่ไกลนะ ไม่อยากแบบเสียเวลามาใหม่นะ คืออันนี้พี่จะไปลองเอา combo แบบอันนี้ลองดูนะครับผลโอเปกับไอ้ปืนนะครับคนดู <laughs> ปืนอันนี้พี่ใส่ offดูดเลือดนะมันถามว่ามันดูดไหมก็ <laughs> ยังไงไม่เหมือนไม่ดูดอ่ะมัน off เกหรือเปล่าครับคนดู <laughs> ไอหินเวทมนต์นะครับท่านผู้ชมดูดิโอ้โหแต่มันก็โหดอยู่นะเนี่ยไอตัวเนี่ย แต่มันไม่โหดเท่าไอตัวคาบดาบนะมันปล่อยกระสุนน้ำได้ด้วยนะครับ แต่คือแบบอันนี้คือกดค้างมันจะยิงไกลแล้วก็ damage burn โคตรเยอะเลยนะตุ้มเนี่ยคนดูโอ้โหเป็นหมื่นสองหมื่นเลยนะครับท่านผู้ชมโหท่านผู้ชมตอนนี้มันใกล้จะแตกแล้วนะโอ้ยตอนนี้จะตายเลยขอพันยามันในเกม Free Fire กันนะครับ <laughs> โอ้มาเบียวอะไรอีกตอนเนี้ย คือแบบโอ้ใส่ skill แบบรัวๆยับๆนะครับคนดูมี skill เท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับเพราะมันจะตายแล้วนะรีบทำให้มันตายนะอยากแบบโอ้ยอยากไปตีตัวอื่นแล้วอ่ะตัวนี้เขาขอให้ drop เหอะขอให้ drop เป็นชุดเกาะแบ็คแฮมนะ <laughs> ขอเหอะขอเหอะอันนี้คือแบบแต่ skill ปืนไฟมันระยะมันจะใกล้อะไรขนาดนั้น drop โอ้ย drop มานี่โอ้ มาครับคนดูเซิร์ฟต่อไปเหมือนมันจะเกิดนานแล้วปะอันนี้น่าจะเป็นมังกรนะถ้ามันมีฝนแบบเนี้ยน่าใช่นะครับคนดูอุ้ยมังกรโหนอย่าบอกนะมันตายนานแล้วไม่ใช่มันตายนะ <laughs> มันเกิดนานแล้วอ่ะมันจะตายยังอ่ะครับคนดูต้องรีบไปนะโอ้ยอ่ะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายโอ้ดูดิเลือดเหลือ500,000กว่าๆเองนะครับท่านผู้ชม โอ้พี่จะได้ damage ปะน่าจะได้ครับท่านผู้ชมน่าจะแบบ damage สักแสนสองแสนน่าจะได้แล้วนะคืออันนี้พี่เปลี่ยนมาเป็น ดาบรอนะครับคนดู damage มันน่า จะเยอะกว่านะถ้าเราใช้คู่กับมันเนี่ยถ้า damage มันน้อยเนี่ยกลัวแบบ damage มันน้อยนะครับท่านผู้ชมต้องรีบตีนะเนี่ยโอ้ดูดิมีคนแย่งตีอะครับท่านผู้ชมแต่กลัวตายอ่ะน่าจะแอหมดแล้วแหละ ไม่ขอให้ได้ขอให้ได้ปะได้ damage ปะได้เหรอเอ้ยเลือดอีก20,000เอาดิเอาดิเฮ้ย เอ้ยมันค้างมันกระตุกอะไรเนี่ยเอ้ยคนดู drop โอ้ โหคนดูมาใหม่คนดูเมื่อกี้คือแบบไฟล์มันเสียนะครับคนดูตัดมาตรงอันนี้เลยนะครับ <laughs> คือเจอ trident อีกแล้วนะครับทุกคนดูก็คือตัวนี้ตัวสีขาวนะจะ drop อะไรหรือเปล่าคนดู เกาะจงมาเกาะก็ได้ไม่เอาดาบก็ได้จะเอาเกาะ <laughs> ขอเกาะคนดูแต่มันจะตายแล้วนะอีกนิดเดียวคนดูโอ้แต่มันโจมตีแรงนะตอนนี้พี่จะตายโอ้โหได้20มณีเหรอเกลืออีกแล้วเหรอ ตีลุมนะคนทั้งเซิร์ฟลุมน่าจะแป๊บแป๊บแตกนะ drop ลูกอมเยอะๆหน่อยโอกาส drop โคตรยากเลยนะลูกอมโอ้ไม่ใช่โอกาส drop โคตรเยอะ โอกาส drop เยอะแต่มัน drop น้อยอะครับคนดูโอ้ชิบหายแล้วพี่โดน <laughs> อะไรอ่ะคนดู เอ้ยดาบมันก็ดีอยู่นะดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบ ยังมีดาบไม่โหดไม่อะไรนะครับดาบนี้เป็นดาบที่แนะนำเลยนะครับดูดิ โอ้ยตีทีตีแป๊บแป๊บเป็นแสนคนดู damage แสนแล้วนะครับเนี่ย โอ้ใครทำอะไรอะโอ้แปลงร่างเหมือนเดิมดีกว่ากว่าตาย ตูมเลือด80,000โคตรเยอะตูมนี่แล้วก็ย่ำกระหม่อม ตูมโอ้โห19ฮิตโอ้โหเดี๋ยวพี่แทงให้ครับท่านผู้ชมดูดิเดี๋ยวพี่แทงให้คนในเซิร์ฟ คือมาเลยครับได้หมดครับตอนเนี้ยคือได้หมดครับ พระอย่างถึกอะเซนโกงคุ ตุ้มตุ้มตุ้ม ดูดิอย่างถึกเอาได้ค่าหัวใครอะ sorry
2 seconds later.
โหและตอนนี้เลือดเหลือ 76,000นะครับปึ๊บปึ๊บผลพระตีแป๊บแป๊บน่าจะแตกแล้วนะครับ โอ้มันอุ้ยได้เท่าไหร่โอ้ได้ candy 49หรอ อย่างเกลือนะครับโอ้โหตอนนี้ candy ผมน่าจะแบบ น่าจะพอ craft ค้อนแล้วหรือเปล่าอะตรง craft ค้อนอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะพอ craft ค้อนแล้วหรือเปล่าอะปึ๊บ ปึ๊บนี่เอ้ยนี่ครับอุ้ย <laughs> พอหรอมี1,500แล้วก็ไม้อีก100นะครับแล้วเราก็ craft เลยนะครับปึ๊บโอ้โหนี่คือได้ค้อนแล้วนะครับ ดูดิค้อนอย่างเท่นะครับ ถ้าใครแบบตีจากบอสแล้วไม่ drop แนะนำให้ craft ดีกว่านะครับโอ้โหคนดูตอนนี้ก็เจออีกตัวแล้วนะไอจะเป็น trident สีแดงหรือเปล่าอ่ะน่าจะแดงนะครับสีแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่ไม่ตาบอดสีหรอครับคนดู <laughs> โอ้โหคนดูตานี้คือพี่ใช้ผลโอเปเหมือนเดิมนะคือรู้สึกว่าผลโอเปมันตีง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้จะเป็นตัวคาบดาบนะครับเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหดูดิ แต่มันแรงอ่ะตัวคาบดาบแบบมันตีแรงนะครับมันจะพ่นฟองน้ำปะ แต่พี่อันนี้พี่ปิดเอฟเฟกต์นะมันเลยไม่เห็น skill การโจมตีของมันนะครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้ คลิปมัน lag หรือคอมมันกระตุกนะครับทางนี้จะเป็นทางที่ดีที่สุดโอ้โหคุณดูเลือดพี่ดิโคตรน้อยอ่ะแป๊บเดียวลดแค่นี้แล้วอ่ะ
2 seconds later.
คนดูตอนนี้มันใกล้จะตายแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้มันใกล้จะตายแล้วโอ้โหตีตั้งนานคือแบบพี่แบบตายบ่อยมากนะครับท่านผู้ชมคือแบบพี่ใช้ไอ้ปืนเนี่ยไอเนี้ย <laughs> คือพี่ไปเปลี่ยนเป็นปืนไอ้อันนี้นะครับท่านผู้ชมดาบฟินิกซ์ V2 นะแต่มันก็แรงนะ <laughs> มันติด burn ดีนะครับมันติด burn ดีนะแต่มันระยะมันสั้นเฉยๆเราจะได้อะไรมาดูกันนะครับท่านผู้ชม3 2 1ปึ๊บโอ้โหแต่ก็ดีนะครับท่านผู้ชมได้เลือดด้วยได้เลือดของอันนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่มังกรตียาก <laughs> มังกรตียากอะคุณ <laughs> มันบินไปบินมา สาธุสาธุดาบคู่มาดาบคู่มา ดาบคู่มาดาบคู่มา เอามาเลยก็คุยดาบคู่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 ปักหมุดให้แล้วนะครับปักหมุดให้แล้วอุ้ยดีนะพี่รีบย้ายมา โอ้ถ้ามัวทำน่าจะมีแบบเข้าคนเข้าเต็มก่อนหรืออะไรยังไงครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับดีครับ อุ้ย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  เนี่ยดูดิตีโคตรง่ายนะถ้าเล่นในมือถือก็ตีง่ายนะพยายามใช้แต่ skill ไอเนี่ยไอ skill ดาบเนี่ยถ้าเราแบบ ถ้าตีมังกรในโทรศัพท์นะครับเผื่อแบบใครตียากนะพยายามใช้ skill ดาบกับ skill ฟันแบบเนี้ยเนี่ยพยายามให้มันอยู่ใน room ถ้าเลือดอันตัวนี้8 ล้านน่าจะแบบตีนานกว่านี้นะครับดีนะเลือดมัน5 ล้าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอานี่เอานี่ อันนี้ระยะไกลเกิน เข้าแล้วออกเข้าแล้วออกอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก เฮ้อเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ อุ้ย เฮ้ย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 คนดูเฮ้ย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 คนดูคนดูคนดูเฮ้ยคนดูพี่ได้เฉยครับคนดูเชี่ยคนดูเฮ้ย ได้ครับคนดูขอบคุณคนดูมากเลยนะครับคนดูเฮ้ยได้แล้วว่ะ เฮ้ย คลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็คือพี่ได้แล้ว ก็ดีใจ <laughs> เอาแล้วนะครับถ้าคุณดูชอบคลิปนี้คุณดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาแค่นี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย